สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูนะครับ เครื่องปั๊มน้ำ Hitachi รุ่น ดับเบิลยู เอ็ม พี หนึ่งห้าศูนย์ จี เอ็กซ์ ทู นะครับ เรามาดูภายในนะครับ ก็ดูสวยงามมากทีเดียวครับ ปกติเราจะเล่นเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ แต่ยี่ห้อนี้ก็ดูไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ ดูสิครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ หลังจากใช้มาได้หลายเดือนนะครับ ปรากฏว่าเครื่องปั๊มน้ำ Hitachi นี่ครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่ครับ ผมถือว่าเป็นเครื่องปั๊มน้ำที่ดีมากทีเดียวนะครับ สวยด้วยครับ สำหรับใครที่เบื่อเครื่องเดิมๆที่เคยใช้นะครับ ลองมาเล่น Hitachi ดูก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูความแรงของน้ำนะครับ อันนี้ชั้นสองนะครับ ลองเปิดนะครับ อืม ถือว่าแรงมากนะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาดูฝักบัวครับ ฝักบัวอาบน้ำชั้นสองนะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ ปั๊มน้ำเป็นปั๊มน้ำที่ดีแรงใช้ได้ทีเดียวครับ ยังไงก็ลองหาซื้อกันดูได้นะครับ